สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าอ้วนมาดูสวนนะคะ นี่เลยค่ะทีมงาน แล้วก็ลูกค้านะคะ คุณแม่เสื้อสีส้ม มาดูสวนนะคะ นี่สวนยาง ราคาไม่แรงทุกคน 555,000 บาท ทั้งหมด 11 ไร่นะคะ นี่แหละค่ะ คือยางไม่ได้กรีดแล้ว 2 ปีนะคะ ถ้าจะกรีดกรีดได้เลย เพราะว่าหน้ามันสนิทไปหมดแล้วนะคะ ก็จะมีการฆ่าหญ้าไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ทุกคน พอเวลามากรีดมากรีดได้เลย ไม่ต้องห่วงว่าหญ้าจะขึ้นเยอะนะคะ มีท้องร่องด้วย เนี่ย ต้นยางของเราสวยงามนะคะ สามารถเจาะกรีดได้เลยนะคะ ทุกคน นี่เลยใครที่สนใจก็ทักเข้ามาได้นะคะ หรือโทรมาได้นะคะ 0981158495 ค่ะทุกคน ยินดีตอบคำถามเพื่อนๆนะคะ ใครที่สนใจอยากจะมีสวนยางไว้กรีดนี่เลยค่ะ ราคาไม่แรงสบายๆจ่ายสองครั้งก็ได้นะคะ ทุกคน นี่เลยค่ะบรรยากาศดีมากๆเลย ตอนนี้ยังรู้สึกว่าอากาศเย็นๆนะคะ ที่เนี่ย นี่เลยวิวสวยมากๆเลย ชิลๆสบายๆ แล้วก็อ๋อลืมบอกไปมีบ้านพักด้วยหนูมีบ้านพักหนึ่งหลังสำหรับใครที่ไม่อยากจะกรีดเองก็มากรีดที่ไม่หรือไม่อยากกรีดก็จะให้คนงานมากรีดก็มีที่พักด้วยนะคะ ที่รู้สึกว่าริมฝั่งอันนู้นจะเป็นภูเขาอะทุกคน ถ้าขึ้นไปบนเนินก็อันนี้บนเนินค่ะ มองลงไปก็จะเป็นวิวสวยงามมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะกลับกันแล้วนะคะ ทุกคนถ้าใครอยากจะได้สวนยางที่ยังไม่ได้ แต่ก็กรีดไปแล้วแต่คือพักไป2 ปีนะคะ ทุกคนสามารถเจาะได้นะคะนี่เลย อยากจะกรีดกรีดได้เลยน้ำไหลจุกๆเลย ทุกคนนี่เลย 555,000 บาท ราคาย่อมเยา โอเค เบอร์โทรก็ติดต่อ 0981158495 เลยนะคะ ทุกคนแล้วเจอกันค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ก็บ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลเนาะแม่เนาะ